ค่ะคุณผู้ชมคะช่วงสุดท้ายแล้วนะคะของรายการพระเครื่องสุวรรณภูมินะคะเตรียมคำถามเอาไว้ยังอ่ะได้ยินเสียงโทรศัพท์เข้ามาแล้วใช่ไหมคะใช่ไหม
จริงเหรอ
หรือเราหูฝาด
<laughs> หูแว่ว <laughs>
หูแว่วนะคะอ่ะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้อาจารย์รันแล้วก็ทีมงานพระเครื่องสุวรรณภูมิอ่ะมาจริงๆด้วยเชิญเลยค่ะสาย
พักก่อน จริงเหรอ
บางองค์ผม
แรกนะ
เส้นได้รู้สึกว่าจะสวยมากของผมมีอยู่องค์หนึ่งครับ
ลองเอามาดูครับถ้าสวยมากแล้วแท้
อาจารย์อยู่อยู่ตรงไหนครับ
อยู่พันทิพย์งามวงวานครับผม
ร้านไหนครับ
ว่านแปดทิศครับ
วัดไอที่ใช่ไหมครับ
ครับผม
ทุกวันใช่ไหมครับผม
ทุกวันหรือมาหาร้านร้านอาจารย์ต้นก็ได้ร้านร้านร้านคุณต้นเมืองนนท์ก็ได้ผมจะนั่งอยู่สองร้านน่ะ
อ๋อครับผมครับผม เลยครับ
ครับอีกอีกอีกตู้หนึ่งจะอยู่หน้าห้องน้ำเดินเข้าลานจอดรถตู้แรกเลยเดินเข้าจากชั้นสาม
ครับ ครับ
เอ นะครับเป็นตู้แรกเลยนะครับอันนั้นคือ
ครับผม อ๋อ
ตู้ของน้องต้นอืม
มีปิดตาหลวงพ่อทับด้วยเหรออาจารย์
ฮะ
ปิดตาหลวงพ่อทับวัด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 อนง
ทองอ่ะเอามาดูครับเอามาดู
ครับ ของคนแจกตายไปแล้ว
อืม
<laughs> โอเคขอบคุณอาจารย์
เอามาดูครับ จ้ะ
ค่ะ
ครับผมครับผม
ครับแท้ซื้อแน่นอนนะ
ค่ะ
<laughs> ของชอบเลยนะครับปิดตาหลวงพ่อทับเนี่ย
ขอบคุณนะคะ อ่านะคะก็โทรมาได้นะคะ
นะ
ศูนย์ สอง หก เจ็ด แปด หก เจ็ด หก หนึ่ง นะคะรายการพระเครื่องสุวรรณภูมิตอนนี้เปิดสายพูดคุยกันอยู่นะคะแฟนคลับของอาจารย์เนี่ยเข้ามาคอมเมนต์กันค่อนข้างที่จะเยอะนะคะสวัสดีอาจารย์คุณเทวดาน้อยนะคะคุณศักดิ์ชัยคุณพี่เทิดไทยอ่าคุณพี่เทิดชัยนะคะแล้วก็คุณแมงถ้าอ่านผิดหรือเปล่า
<coughs> ครับ อืม ครับ โอ้คุณสมศักดิ์พี่สมศักดิ์เนี่ยผม
ทำไมคะ
แม่อยู่อ้อมใหญ่เนาะ
ค่ะก็ไม่ไกลนะ
เออไม่ไกลนะครับเดี๋ยวว่าไปวันไหนดีวะเนี่ย
ค่ะไม่ไกลนะ อ่า
อื
นะแล้วยังไงเดี๋ยวต้องนัดกันอีกทีอาจารย์
มเดี๋ยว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 ผมทักหาพี่สมศักดิ์ผมลืมจริงๆช่วงนี้งานเยอะ
ค่ะ
เดี๋ยวนัดผู้กำกับผู้กำกับกระทุ่มแบนทานข้าวนะครับเดี๋ยวจะแวะไปหาพี่เขาที่อ้อมใหญ่
ได้ ค่ะ โอเค ค่ะ
อาจารย์สอนดูหลวงปู่ศรีอายุยืนครึ่งองค์บ้าง
ค่ะ
เคยสอนไปแล้วนะ <coughs> เดี๋ยวต้องถามน้องบอลก่อนว่าสอนรูปไปหรือว่าสอนตัวจริง
ค่ะ
นะถ้าถ้าตัวจริงกล้องใหม่นะครับกล้องเก่าอาจจะสอนไปแล้วแต่กล้องใหม่เนี่ยถ้ายังเดี๋ยวจะเอามาให้
อ่า จะยัง ได้ค่ะอ่ะสายต่อไปเชิญเลยค่ะสวัสดีค่ะ
อืม สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์
ครับผม
เออผมอยากถามเออพระสยามเทวาธิราชวัดป่ามะไฟอ่ะ
อืม ครับเหรียญ
กระไหลทองเล่นกันประมาณเท่าไหร่
หลัก <laughs> ถ้าเป็นกระไหลทองเนี่ยคุณอาหลักร้อยทั้งหมดเลยนะครับวัดอ่า
หลักร้อยหลักร้อยเลยเหรอ
หลักร้อยจนถึงพันนะครับไม่แพงมากแต่ที่เล่นกันนะครับก็จะมีเฉพาะทองคำเงินก็ยังไม่เท่าไหร่เงินไม่กี่พันนะครับอย่าไปซื้อผิดราคานะ
อ๋อ
อ่า
และและและไอ้หลวงพ่อแดงหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอีไตสมเด็จอะ
นะพระมีเยอะ ครับ อืม
กะเอกรรมการนะมีสองสีอะเล่นประมาณเท่าไหร่
หมื่นบวกลบครับ
หมื่นหมื่นกว่า
หมื่นบวกลบขึ้นได้ลงได้อ่า
มันมันมันเกี่ยวกันไหมกรรมการกับสีแดงสีธรรมดาอย่างเดียวเนี่ย
สีมีส่วน
ถ้าสีธรรมดา
อ่า
ถ้าสีแดงธรรมดาอย่างเดียวเนี่ยประมาณ
สีแดงธรรมดาก็เจ็ดแปดพันหมื่นอยู่แล้วอะครับแล้วแต่มันจะมีสีพิเศษมันสีอะไรเว้ย
มันมันมีสองสีอ่ะของผมมันมีสองสีคือก็บอกว่าแจกกรรมการน่ะ
จำไม่ได้ เอออย่างนั้นต้องส่งลองส่งรูปมาดูนะครับ
ครับ
อ่าอาจจะแพงกว่าสมมติว่า สีธรรมดาเล่นกันหมื่นหนึ่ง
อืม
อันนี้อาจจะแพงกว่าเท่าตัว
ค่ะ
อย่างเงี้ยนะครับ
สองสองหมื่นเลยอ่ะ
อ่าถ้ามีนะถ้ามีนะครับถ้ามีตามตามที่ประวัติเขาสร้างมาเนี่ยเดี๋ยวผมต้องไปไล่เปิดหนังสือดูก่อนว่ามีไหมนะครับ
อ่ะ ครับ
ครับ <coughs> ยังไงส่งรูปมาดูก่อนได้ครับ
โอเค
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับครับขอบคุณมากครับอาจารย์
ขอบคุณค่ะ
ครับครับผม
ครับครับสวัสดีครับ
นะคะ อ่ะ นะคะ ก็มีคำถามมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ
อืม
อ่ะ คุณพี่สมสุขเนี่ย สมศักดิ์หรือสมสุขคะ
สมสุขมั่ง
สมสุขนะ คุณพี่สมสุขเขาถามถึงว่าอาจารย์เนี่ยว่างเมื่อไหร่
อ่าสมสุข ว่างเมื่อไหร่นะครับ
นะ เขาอยู่อ้อมน้อยเนี่ยน่าจะมีการนัดกันอีกรอบเนาะอาจารย์
อืมจริงๆพรุ่งนี้ผมก็ว่างนะ
ใช่ไหมคะ เออ ไม่ใช่อ้อมน้อย อ้อมใหญ่อะ
อ้อมใหญ่
อ้อมใหญ่
มันใกล้กันนั่นแหละอ้อมน้อยอ้อมใหญ่นะครับ
ค่ะ อ่า คุณพี่อมพรบอกว่า
เดี๋ยวโทรหาอีกทีอืม
อ่า คุณพี่ คุณพี่อมพรบอกว่าสมเด็จพิมพ์ใหญ่หลังยันเจ้าคุณนอ
อืม
เล่นหากันเท่าไหร่คะอาจารย์
อันนี้น่าจะเป็นหลังยันอุนะอ่าถ้าเป็นยันอุนะครับอุหนึ่ง
ค่ะ
อุเสริมไม่เล่นเลยนะครับไม่มีราคา
อืม
อุหลังอุเจ้าคุณนอนะครับสวยๆก็แตะที่ห้าหมื่นหรืออาจจะมากกว่านั้นถ้าสวยจัดๆนะครับ
ค่ะ อ่า ค่ะอ่า
อืม
เชิญสายต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อาจารย์ครับเอ่อ แพรพันนี่
อืม
เหรียญหล่อ แลกเงินเท่าไหร่ครับ
เหรียญหล่อแพรพันนะครับไม่ค่อยมีราคาส่วนใหญ่มันจะออกทีหลัง
อ๋อไม่ทันนะฮะ
อ่า ใช่เอ้ยทันทันแต่ว่ามัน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 ออกมาปีสามกว่าละไม่ค่อยมีราคาเท่าไหร่ส่วนใหญ่เขาจะเล่นอ่าถ้าเป็นหล่อเนี่ยก็จะเล่นสมเด็จพิมพ์ลึกนะครับเป็นหลัก
อ๋อแต่แพรพันไม่เล่นนะฮะ
อ่าแพรพันไม่เล่นเล่นเฉพาะเนื้อผงครับ
ครับผมครับ
อืม
ครับผม
โอเคขอบคุณมากครับ
ค่
ครับ
สวัสดี
ะ
ครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ทำไมไม่เล่น ทำไมเล่นแต่เฉพาะเนื้อผงล่ะคะอาจารย์
อ้าวมันออกมาทีหลังไง
อ๋อ ออกมาทีหลัง
ยุคแรกๆเนี่ยเขาจะออกแพรพันก่อนนะครับออกสมเด็จแพรพันก่อนจะไม่มีเนื้อโลหะจะมีเฉพาะเนื้อผงนะสมัยก่อนตอนหลวงพ่อยังอยู่องค์เป็นแสนนะครับ
ค่ะ อืม โอ้
เดี๋ยวนี้เนี่ยเหลือประมาณสักสี่หมื่นห้าหมื่นนะครับ
ลดลง โอ้ลงเยอะนะอาจารย์
ลงเยอะมากๆนะครับ
เอ่อ เหตุเพราะอะไรอะ
นะ
ทำไมถึงลงขนาดนี้อาจารย์
บางทีคนเล่นเขาก็สับสนมันมีเสริมนะมีตัวเสริมมีตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่หนังสือวัดเขาเนี่ยเขาทำออกมาเป็นเล่มเขาก็ระบุอยู่แล้วหนังสือที่วัดไปหาซื้อได้นะครับเล่มหนึ่งสองร้อยสามร้อยยังไงเนี่ย
อ่าๆ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับไปหาซื้อที่วัดได้ที่วัดยังมีอยู่ตลอดนะครับ
อา ค่ะ
เขาก็จะระบุชัดเจนว่าอันนี้แพรพันรุ่นแรกนะอันนี้แพรพันรุ่นสองรุ่นสามรุ่นสี่อะไรอย่างเงี้ยมันจะออกมาไล่ๆกันนะครับ
อืม ๆ
หนึ่งพัน สองพัน สามพัน ไปยัน เก้าพันนะครับอืม
โอเคค่ะอ่ะเชิญสายต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับผม
เชิญเลยค่ะ
อาจารย์ฮะอาจารย์ เหรียญหลวงปู่แหวนรุ่นชนะศึกอาจารย์
ยังยังอยู่หลักร้อยอยู่เลยครับ
อ๋อแล้วครับ
ใช่ครับผมแต่ถ้านวะเนี่ยน่าจะพันกว่า
อาจารย์แล้วแล้ว ครับครับ แล้วเอ่อท่ากระดานนะฮะท่ากระดานเกจิ
ถ้ากระดานเกจิเท่าที่เล่นนะวัดต้นลำไยจะไม่เล่นจะเล่นแต่หลวงพ่อนาถ วัดศรีโหล <coughs> วัดอื่นไม่เล่นเลยถ้าเป็นถ้าเป็นเกจิสร้างนะ
ครับครับ
หลวงพ่อลำไยวัดทุ่งลาดย่านี่จะไม่เล่น จะเล่นของหลวงปู่นาถวัดศรีโหลนะครับ
ครับ
ครับ
เนื้อเนี่ยเป็นเนื้ออะไรฮะเนื้อชิ้น
ก็เป็นเอ่อเป็นเนื้อชินนั่นแหละแต่ว่าพระเขาจะคมเพราะเป็นพระปั๊มนะครับ
ครับครับ
ครับผม
เอาไว้ผมส่งรูปให้อาจารย์ดูดีกว่าครับ
ได้จ้ะส่วนใหญ่เขาจะมีข้างแปะนะพวกนี้
ค่ะ
ครับครับ
ครับผม
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะอ่ะ
ครับ
คุณพี่วรวรรณถามบอกว่าสมเด็จปู่โต๊ะ สมเด็จหลวงปู่โต๊ะหลังยันมีไหมคะอาจารย์
อืม มี
มีไหม
มีนะครับมีหลังยันพวกปกโพพวกอะไรพวกนี้นะครับยุคหลังๆก็มียุคแรกๆจะไม่มี
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับสิบเอ็ดเอ่อสิบพิมพ์หลักเนี่ยสิบเอ็ดพิมพ์เนี่ยจะไม่มีจะไม่มี
คุณ
จะไม่มีหลังยันหลังเรียบหมดนะครับแต่ถ้าเป็นปีหนึ่งกว่ามีนะครับอืม
ยังไม่มีหลังยัน ค่ะ มีนะคะ อ่ะ คุณพี่สมสุขถามว่าอาจารย์ ผงสุพรรณลงรักเนี่ย มีไหมครับ ลุงเขาจะเอามาให้อาจารย์ดูน่ะ
มี
มีใช่ไหมคะ
มีโบราณเขาอาจจะเอาไปจุ่มรักเองเพื่อรักษาแล้วก็ถนอม
ค่ะ อ่า
ถนอมพระไว้เนี่ยสมัยก่อนมันไม่มีเลี่ยมพลาสติกเนี่ยโบราณโบราณเอาไปสัก ร้อยปีที่แล้วอ่ะอ่าปู่ย่าตายายทวดเราอย่างเงี้ยได้มาเขาไม่หนึ่งไม่อมน้ำหมาก
อืม ค่ะ
นะไม่อมน้ำหมากก็จุ่มรักไว้
อืม
น่า
เดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตถาม อมน้ำหมากอะไรอะคะ
อืม หมากที่เราเคี้ยวเนี่ย
อ่า
นะเวลาน้ำหมากมันมามันก็จะมาเคลือบอ่ะ
ค่ะ
นะมันก็จะมาเคลือบอีกชั้นหนึ่งเป็นการ
อ๋อหมายถึงว่าเอาไปอมในปากอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่พวกเนื้อผงพวกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ่าไม่เว้นแม้กระทั่งเครื่องรางพวกเสือพวกอะไรอย่างเงี้ยก็ก็จะอมน้ำหมากไว้
เหรอคะ อ๋อ ขอบคุณค่ะอาจารย์นะคะ
น่า
ที่ ที่บอก อ่า ตอนนี้ยังเปิดสายอยู่นะคะที่ใช้พูดคุยกับอาจารย์นะคะ
ครับ
ศูนย์ สอง หก เจ็ด แปด หกเจ็ดหกหนึ่ง
หกเจ็ดหกหนึ่ง
นะคะ โทรมาได้เลยนะคะ
อ่า
ตอนนี้ค่ะ
ครับ
สงสัยเกี่ยวกับเรื่องของพระ หรือว่าใครที่จะเบี่ยงเบนเข็มในเรื่องการดำเนินชีวิตมา
อืม อยากจะมาเป็นเซียน่
ใช นะคะ มาดูรายการนี้แล้วก็มาพูดคุยกับอาจารย์รันดีกว่านะคะ
อืม
หรือว่าใครเนี่ยที่มีพระที่ยังไม่แน่ใจว่าเอ๊ะของเก๊หรือเปล่า หรือว่าของจริงไหมเนี่ยนะคะ
อืม
ส่งรูปมานะคะ มาให้อาจารย์ดูได้นะคะ ตามที่อาจารย์ได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ไอ ดี ไลน์ อาร์ ยู เอ็น
หกเก้าหกเก้าอ่า
หกเก้าหกเก้า นะคะก็ส่งรูปมา
นะครับอันนี้พี่เปียกมาแล้ว
ค่ะถามว่าเอ่อ
ลูกอมหลวงพ่อเนียม
ราคาประมาณเท่าไหร่คะอาจารย์
อยู่หลักหมื่นต้นๆนะครับสองสามหมื่นค่อนข้างที่จะเล่นยากนิดหนึ่งนะ
อืม ค่ะนะพี่เขาบอก
การพิจารณาต้องถามผู้เชี่ยวชาญเลยนะครับ
<laughs> นะคะ พี่เขาบอกว่ารายการของเราเนี่ยดูแล้วมีความรู้พี่วรวรรณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะนี่ก็เป็นแฟนคลับของรายการตัวยง
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ เอฟซีเอฟ ซีตัวยงเหมือนกันพี่วรวรรณนะครับยังไม่มีโอกาสได้เจอกันเท่าไหร่นะครับอืม
ใช่แล้วนะคะขอบคุณมาก นะคะ อ่า สายต่อไปเชิญเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับอาจารย์
ครับผมสวัสดีครับ
เชิญค่ะ
ผมอยากจะทราบว่าไอ้ปิดตาวัดอ่างศิลา เจ้าคุณศรีน่ะทองเต็มน่ะตอนนี้เขาเล่นกันประมาณเท่าไหร่ครับ
ครับ เอ่อถ้าเป็นนักกล้ามนะครับถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่นะพิมพ์ใหญ่ตอนนี้ขายได้สองหมื่นกว่า
ครับ สองหมื่นกว่า
ใช่สมัยก่อนไม่กี่พัน <laughs> มาเพิ่งจะขึ้นมาปีนี้นะครับปีที่แล้วกับปีนี้นะครับราคาขึ้น
ครับ ราคาประมาณสองหมื่นเศษๆนะครับ
ใช่แต่ถ้าเป็นพิมพ์กลางพิมพ์เล็กราคาก็จะลดหลั่นกันลงไปนะคุณอานะ
พอดีผมมีพิมพ์พิมพ์ใหญ่กับบองไขว้วันอา
ครับผมลองเอามาดูครับ
ผมผมโทรมาจากชลบุรีนะอาจารย์ <laughs> ครับ
โอ้ไปบ่อยอยู่ครับผม
แล้วแล้วอยากจะทราบอาจารย์เหมือนอาจารย์เหมือน
เพราะเหมือนไม่มาหลวงวัดกำแพง
เหรียญอาจารย์เหมือนตอนนี้สองหนึ่งสองสองนี่ราคาขยับไหมครับ
ไม่ขยับเท่าไหร่ครับวัดกำแพงนะ
เมื่อกำแพงครับครับครับ
อ่าไม่ค่อยขยับเท่าไหร่ครับส่วนใหญ่จะขยับ
ประมาณเท่าไหร่ครับ
ยังอยู่หลักร้อยจนถึงพันต้นๆนะครับ
ขอพันต้นแล้วครับ
ใช่ครับผม
ครับจากชลบุรีนะคิดถึงมากอาจารย์ครับ
ครับผมขอบพระคุณมากเลยครับคุณอาครับ
ค่ะ
ยินดียินดีกว่าดีครับอาจารย์
จ้ะ
ค่ะขอบคุณนะ
ครับ
ผม
คะ
ฮะ
ค่ะอ่ะ ตอนนี้เปิดสายอยู่นะคะ เวลาก็เหลือไม่มากไล่หลังมาตลอดแล้วนะคะ
ใช่
เร่งโทรกันเข้ามาค่ะ พูดคุยกับอาจารย์รันนะคะ
อืม
อาจารย์รันมรดกไทยกูรูพระเครื่องของสถานีข่าวเรานะคะ ก็จะเป็นผู้รอบรู้แล้วก็จะมาไขปัญหาสำหรับคนที่มีความกังวลนะคะ มีความกังขาอยู่ว่าพระเครื่องที่ตัวเองครอบครองอยู่เนี่ยจริงหรือเปล่าแท้หรือเปล่าต้องดูตรงไหนดี
อืม ส่งรูปมาดูได้เลย
ส่งรูปไปให้อาจารย์ดูได้เลยนะคะ ในเบื้องต้นอย่าเพิ่งตัดสินใจมาเลย
ครับ อืม
ถ้าเกิดอยู่ไกลๆเนี่ย ถ้ามาบางทีอาจจะเสียเที่ยวได้
ใช่ มาบางทีก็ฟาวนะครับหลายท่านฟาวอาจารย์
<laughs> ฟาวเพราะอะไรเพราะอาจารย์ไม่อยู่หรือ เพราะว่า
ไม่ใช่พระไม่แท
พระไม่แท
้ นะครั้บบางท่านก็แม่กระซิบหน่อย
นะ ค่ะ
อาจารย์ผมไม่มีค่ารถอ่ะ
อ้าว
<laughs> ส่วนใหญ่มักจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
<laughs> มีแบบนั้นด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นส่งรูปมาดีกว่า
อ่ะ ค่ะ พี่สมสุขถามนะคะ
นะ
บอกว่าอาจารย์จะถ่ายผงสุพรรณลงรักให้ดูครับ
ครับ
ลุงเขาอยากรู้ว่าแท้ไหม
อืม
ถ่ายมาเลยค่ะ ใช่ไหม
ส่งไลน์มาเลย
ส่งมาเลยส่งมาเลยค่ะพี่
เหมือนเหมือนพี่สมศักดิ์จะทักไลน์ผมมานะ
ค่ะ
อ่าเหมือนเหมือนเหมือนจะมีไลน์ผมอยู่แล้วอะ
อ่า นะคะ อ่ะพี่ยอด
ครับ
พี่ยอด พี่ยอดรวยเวอร์นะคะ รวยเวอร์นะคะ
ว้าว จ้ะ
ได้ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวขอรับสายก่อน เชิญค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ อาจารย์รันพระพระสมัยธาราวดี
ครับผม
เนื้อสำริด เป็นพระพระเครื่องฮะเขาเรียกกันไหมฮะ
ครับ ทวาเนี่ยส่วนใหญ่สมัยก่อนเล่นนะคุณอาแต่ว่ามาช่วงช่วงหลังๆเนี่ย ยาก
อืม
เนื่องจากว่าคนเป็นเนี่ยน้อยลงนะครับแล้วคนเก่าแก่เซียนเก่าแก่เขาก็มีอยู่แล้วเขาก็
อืม
ของใหม่ก็ไม่ไม่อยากจะซื้อราคามันไม่ค่อยเหมือนสมัยก่อนนะครับราคามันหล่นเอาหล่นเอาอะไรอย่างเงี้ย
อืม เก็บของเก่า
อ่า
อืม
อ๋อ
ครับ
หลักหลักประมาณเท่าไหร่ฮะ
สมัยก่อนมันเล่นกันเป็นแสนอยู่แล้วพวกทวานะครับแต่เดี๋ยวนี้ผมไม่ได้ตามราคาเลย
ครับ
เป็นเป็นพระเครื่องนะครับที่มีทวาเนี่ยอ่าทวาเนี่ยถ้าถ้าถ้ามีราคาแพงสมัยนี้ก็น่าจะเหลือแต่นาดูนเท่านั้นนะครับ
เป็นพระเครื่อง อ๋อนาดุลที่เดียวเหรอ
น่าจะมีนาดูนแล้วก็พวกปกเมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยยังพอยังพอแต่จะจะสู้นาดูนไม่ได้ รู้สึกว่าพื้นที่สารคามเนี่ยเขายังดันดันกันอยู่นะ
ครับ
ยังมีตัวซื้ออยู่ยังมีตัวซื้อดีๆอยู่นะครับจังหวัดอื่นนี่ซบเซาเลย
ครับ
นะถ้าเป็นพระ
ครับ
สมัยเนี่ยเรียบร้อย
ครับ
ครับ
อาจารย์ครับแล้ว อาจารย์พอทราบเรื่องตะกรุดหลวงหลวงพ่อทาไหมฮะที่เป็นตะกรุดไม่ลวก
ตะกรุดหลวงพ่อทาส่วนใหญ่ก็จะเป็นสองห่วงนะครับ
สองห่วง
อืม
ที่ที่เป็นไม่ลวกมีไหม เนื้อเนื้อลวกประมาณ
เป็นไม้ลวกนี่ผมไม่แน่ใจนะครับเพราะทาผมจะเล่นเฉพาะปิดตา
เอ่อ มันสักนิ้วอะ diameter ประมาณนิ้ว
ไม่แน่ใจเดี๋ยวผมถามอาทิตย์หน้าวันพุธหน้าเนี่ยโทรมาหาอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวผมเจอน้องๆพวกสายเครื่องรางเนี่ยจะถามให้ นะว่าตะกรุดไม่ลวกพ่อทาเนี่ยมีไหมนะ
ครับ
อืม
ครับ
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 ครับครับครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณนะคะอา
ครับผม อ่าบางทีถามเรื่องเครื่องรางอะไรเนี่ยต้องขอประทานอภัย
ค่ะ
ขอประทานอภัยจริงๆนะครับหนึ่งว่าเครื่องรางเนี่ยที่ผมจะดูเป็นจริงๆหนึ่งมีเสือ
อืม
นะครับสองตะกรุดที่ลงรักนะครับที่ลงรักถักเชือกไว้
ค่ะ
มีลวดลายเป็นเอกลักษณ์มีอะไรอย่างเงี้ยอย่างนั้นนะผมดูได้นะครับนอกเหนือจากนั้นก็แบ๊ะๆเลย
ดูได้ นะคะอา
<laughs> สิงสาราสัตว์เนี่ยเรียบร้อยแพะเพอะเนี่ยลิงเรียบร้อยหมดเลยนะครับดูไม่เป็นแต่เสือเนี่ยดูเป็นล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ
<laughs> อา อา คำถามของพี่ยอดรวยเวอร์นะคะ
ครับ
รวยเวอร์ อย่างนี้นะคะ อาจารย์ครับ เหรียญพระประจำวันหลวงปู่ใจวัดเสด็จรุ่นแรกกับรุ่นสามต่างกันยังไงครับ
อืม
ราคาเล่นหากันเท่าไหร่ ขอบคุณครับ
อ่ารุ่นแรกเลยเป็นหมื่นนี่รุ่นสามยังไม่กี่ไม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 ่กี่ร้อยจนถึงพันเศษๆเอง
อืมถ้าถ้าเก็บไว้ก็ดีไหม
นะครับผมว่าพิมพ์เนี่ยไม่เหมือนกันดี
เก็บไว้ก็ดีอยู่แล้วนะ
ปู่ใจเนี่ยโคตรเก่งเลยนะครับ
อ๋อ มี มี
อ่า
มีพุทธคุณค่อนข้างที่จะสูงใช่ไหม
โอ้โหเก่งมากนะครับหลวงปู่ใจวัดเสด็จ
ค่ะอ้าว
นะ
เวลาจะหมดแล้ว ถ้าเกิดโทรเข้ามาให้อีกหนึ่งนาทีนะคะ ถ้าเกิดใครต้องการอยากจะพูดคุยสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของพระเครื่องนะคะ
อืม
โทรมาได้เลยค่ะ ศูนย์ สอง หก เจ็ด แปด หก เจ็ด หก หนึ่ง ณ ตอนนี้เท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าดูไม่ทันไม่เป็นไร
ครับ
ดูย้อนหลังได้นะคะ
รีรันย้อนหลังได้ไม่เป็นไรนะครับนะ
ในเพจ Facebook ใน YouTube พระเครื่องสุวรรณภูมินะคะ หรือไม่ก็ส่งรูปไปให้อาจารย์รันดูก่อนนะคะ
ครับ
ก่อนที่จะเข้าไปหาอาจารย์
เอ๊ะ วันนี้ เอสเอ็ม
นะ
เอส เหมือนไม่มีใช่ไหม
ขา ไม่มีนะอาจจะเกิดการติดข้องขัดข้องทางเทคนิค
อ๋อ ครับ
บางอย่าง แต่ไม่เป็นไรนะคะเราก็มาพูดคุยกันได้
อืมเดี๋ยวไว้อาทิตย์หน้าแล้วกันนะครับอืม
นะคะ อ่ะ หมดเวลาแล้วค่ะนะคะ ยังไงก็ติดตามกันนะคะ วันพุธที่จะถึงนี้นะคะ
ครับ
ว่าอาจารย์จะมีพระอะไรมาแนะนำนะคะ มาสอนให้กับเพื่อนๆ แล้วก็ลูกศิษย์อาจารย์ผ่านทางรายการพระเครื่องสุวรรณภูมิ
อือฮึ
สำหรับวันนี้ค่ะ อาจารย์รันมรดกไทยดิฉัน ออยณัฐิชากรกลัมพนันท์ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ